รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยากบอกเธอ กับสิ่งที่ฉันเคยให้ไป ที่คอยแวะเวียนอยู่ไม่ไกล ทุกอย่างที่ทำ ฉันเต็มใจให้เธอ อยู่ตรงนี้ จะอยู่และไม่ไปไหนเลย กี่สิบร้อยวันก็เหมือนเคย และทำได้เพียง ขอยืนเคียงข้างเธอ แต่ไม่อาจจะหยุด การมาคอยดูแล การแสดงและห่วงและหวังดีต่อเธอหยุดไม่ได้ไม่เข้าใจ ถูกบังคับให้กระทำให้ทุ่มเท มันคือความรักที่สั่งอยู่ในใจ สั่งให้ตัวฉันคอยทำเพื่อเธอ คอยดูแลให้ดีที่สุด เป็นความจำเป็นที่ตัวฉันเองไม่อาจจะขัดขืน มันคือความรักที่สั่งในสมอง สั่งอยู่เสมอคิดถึงเธอ คอยดูแลรอยยิ้มของเธอ ความรักเป็นตัวบงการทุกการกระทำ ให้ฉันไม่มีทางอื่น ฉันเพียงทำตามสั่งเสียงของหัวใจ สิ่งที่หวัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พีทโอ้ เมื่อสักครู่นะคะพี่พีทแอมได้ฟังเพลงใหม่ของพี่พีทไปแล้วค่ะรู้สึกว่าแบบจังหวะอะไรเงี้ยมันดูแบบแปลกใหม่ไปหรือเปล่าคะ
แปลกใหม่ใช่ครับ เป็นเพลงสมหวังเพลงแรกด้วยฮะ
อืม เป็นสมหวังเพลงแรกด้วยอ๋อใช่แต่ก่อนแบบพี่พีทจะเป็นเพลงแบบ
ใช่ อกหัก
เศร้าๆเออใช่ค่ะเพลงนี้เนี่ยแบบเหมือนกับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ใช่ ใช่ประกอบภาพยนตร์สั้นครับ
ใช่ไหมคะ
เรื่อง The Order ครับ ได้น้องหมากมาเป็นพระเอกด้วย
อือหือแล้วเป็นไงบ้างคะกับกระแสการตอบรับ
อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนแรกนึกว่าคนจะไม่ชอบสิ เพราะว่าติดกับเพลงอกหักเยอะเพลงนี้สมหวังก็คนชอบเหมือนกันครับ
อืม อืม
มันคือความรักที่สั่งอยู่ในใจ
แล้วถ้าใครที่อยากติดตามเพลงนี้ของพี่พีทเนี่ยติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับก็ง่ายๆนะครับ Search YouTube ครับคำสั่งจากหัวใจนะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะดาวน์โหลดได้นะ
อืม
ดอกจันสามสามหกหกเก้าเก้าหนึ่งและโทรออก หรือไม่ก็แฟนเพจพีทพีระก็ได้ครับ
อืม
P W E T P W E R A I G พีทพีระด้วยครับ
อืม โอเคค่ะก็ยังไงก็ติดตามพี่พีทด้วยนะคะ
อืม จ้า
นอกจากจะร้องเพลงเก่งแล้วนะคะมีความสามารถด้านดนตรีแล้วเนี่ยยังมีความสามารถด้านการทำอาหารด้วย
เหรอ
อ้าว จริงๆนี่สมัยก่อนแหมเอ็มก็แบบเพื่อนๆเอ็มก็เป็นแบบเป็นลูกศิษย์ที่โรงเรียนพี่พีทด้วย
สมัยก่อนเลยเหรอ
ทำไมพี่พีทถึงชอบทำขนมคะ
ทำไมถึงชอบทำขนมเพราะว่าเมื่อก่อน
ค่ะ
อยู่กับคุณแม่ครับคุณแม่ก็ไปเที่ยวเยอะ
อืม อื
เราก็อยู่บ้านสมัยก่อนก็จะมีเทปที่เป็นคุณลุงสอนวิธีการทำอาหารทำขนมการอยู่กับบ้านง่ายๆพี่ก็หัดจากตรงนั้นก่อน
ม อืม อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็มาเรียนเพิ่มตอนที่ทำ เอ บี ซี นะครับอือฮึ
อ๋อแล้วแบบจำได้ไหมว่าขนมชิ้นแรกที่พี่พีททำนี่คือขนมอะไร
ขนมชิ้นแรกจำได้ครับก็คือบราวนี่
อ่าเป็นแบบ basic
แต่ครั้งแรกที่ทำเนี่ยเละมากเลยเพราะว่าใช้ไมโครเวฟไม่ได้ใช้เตาอบ
อ๋อ
มันก็เลยชั้นมันไม่ฟูมันก็มันกดอัดทับ
ไม่ฟู อืมค่ะ
แต่มันอร่อยนะ
แล้วแล้วหนุบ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 งี้ป่ะเออเออ
มันหนึบๆมันเป็นขนมหวานมากแต่มันไม่เป็นบราวนี่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
อ๋อเดี๋ยววันนี้ค่ะก็พี่พีก็จะมาโชว์ความสามารถให้ทุกคนดูด้วย
ครับ
แน่
มาเรียนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากไม่ได้เรียนไปนานนะฮะวันนี้ทำอะไรครับนี่ครับ
<laughs> อ่าวันนี้ก็เป็น Mascarpone Mousse ค่ะแต่ว่าแบบ
อาคาโปน
มัสคาโปนชีสใช่ก็วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะพี่พีชคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ใช่มาสคาโปนชีส ครับ ได้ครับ
ค่ะมาดูส่วนผสมกันดีกว่านะคะขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือการเอาแครกเกอร์ค่ะมาบดแล้วก็ผสมกับเนยเค็มนะคะก็คือขั้นตอนแรกก็จะมีส่วนผสมแค่แครกเกอร์เนยเค็มขั้นตอนต่อไปค่ะเป็นมูส
อือฮึ
Mascarpone นะคะก็จะใช้ Mascarpone ชีสนี่เลยค่ะส่วนผสมของเราก็วันนี้ก็จะมีเจลาตินด้วยค่ะอันนี้ก็ส่วนผสมที่แบบหลักๆที่แบบทำมูสแต่ว่าเพิ่มอิตาเลียนเมอแรงเข้าไปอิตาเลียนเมอแรงก็คือ มีนี่ค่ะไข่ขาวค่ะแล้วก็น้ำตาลนะคะเพิ่มของความนุ่มอีกแล้วก็ตีวิปปิ้งครีมค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าเอาคำถามได้ค่ะ
มีคำถาม สำหรับสำหรับคนที่รักสุขภาพเนี่ยถ้าเขาแบบใช้อย่างอื่นแทนน้ำตาลได้ไหมฮะ
ค่ะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยถ้าเกิดเคยมีแบบเมอแรงที่แบบไม่ใช้น้ำตาล ก็คือแบบตีไข่ขาวธรรมดา
นะ แต่ไม่มีรสหวาน
ก็ขึ้น ใช่มีรสหวาน
บางคนเนี่ยอยากทานขนมแต่กลัวอ้วน
อืมอืมอืม อืม
นะมันต้องมันต้องมีวิธีทำอีกแบบหนึ่งอะนะ
แล้วส่วนมากเวลาพี่พีทแบบทำที่บ้านแบบมีส่วนแบบสูตรพิเศษที่แบบไม่ใช้น้ำตาลยังไงบ้างคะ
ไม่มีครับผมเลยมาถามเนี่ยครับสอนเลยดีกว่า
<laughs> โอเคเริ่มเลยนะคะขั้นตอนแรกก็ง่ายๆมากค่ะพี่พีทคะ
ครับผม เดี๋ยวครับคุณครูครับผมอยากได้ผ้ากันเปื้อนครับ
เราก็ อ๋อ ขอโทษค่ะดีนะคะเนี่ยนักเรียนน่ารักมากเลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเรามาบดแครกเกอร์กันก่อนนะคะ
อันนี้อันนี้ต้องทำละเอียดแค่ไหนครับ
ไม่ต้องละเอียดมากค่ะแค่พอแบบว่า
เอาหยาบๆเนาะ
หยาบๆก็พอใช่เพราะว่าเดี๋ยวแบบถ้าละเอียดไปมันจะเป็นผง
อ่าฮะ อืม
ไอ้นี่เนี่ยมันแบบเดี๋ยวเราผสมกันเนยแล้วมันจะแบบความกรอบๆมันจะหายไปหมดเลยเนี่ยก็จะแบบลักษณะแบบมีทั้งหยาบๆบ้างแล้วก็มีแบบละเอียดบ้างผสมผสมกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเอ็มจะเทลงไปเดี๋ยวพี่พีทคลุกหน่อยนะคะ
ได้ครับ
คืออันนี้ที่เลือกเนยเค็มเพราะว่าเขาจะได้มีรสชาติแบบเค็มๆตัดกับตัวมูสที่มันหวานๆนิดนึงค่ะ
อันนี้เวลาคลุกต้องคลุกทางเดียวไหมครับ
คลุกก็คลุกไปคลุกมาได้เลยค่ะเอาให้เขาเท่าๆกัน แล้วพี่พีททำแบบมานานไหมคะพวกขนมอะไรเงี้ย
ขนมเหรอครับก็สมัยที่คุณน้องยังเรียนไม่จบอะครับ
ใช่ อ่าค่ะ <laughs> นานมาก ตอนนี้ก็ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยก็เป็นขั้นตอนในการทำมูสแล้วนะคะ
ครับผม
อันนี้เนี่ยเป็นน้ำเย็นค่ะที่เอ็มจะเอาไว้แช่เจลาตินของเอ็มนะคะ แล้วก็นี่ค่ะวิปปิ้งครีมของเอ็มกับพี่พีทเนี่ยจะทำคนละอันกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องมาฝึกกำลังข้อมือกันค่ะพี่พีทค่ะ
ครับผม
ตีให้เขาขึ้นฟูค่ะ
ได้ครับ เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึงนะครับใครบอกว่าทียี่สิบห้า
อ่า
คุณเหนื่อยนะลองทำขนมดูนะครับ
<laughs> ใช่ใช่ อุ้ยกระเด็น โอเคของเอ็มเป็นแบบนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ
ตอนนี้เชฟของเราและก็แขกรับเชิญก็ได้ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งขั้นตอนครับ ขั้นตอนต่อไปจะทำอะไร เดี๋ยวกลับมาชมกันในช่วงหน้านะครับ
มันคือความรักที่สั่นอยู่ในใจ สั่งให้ตัวฉันคอยทำเพื่อเธอ